อันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้เก็บภูสายโยงไปค่ะ
นังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเม วะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช
เดี๋ยวจบพิธีด้านนอกแล้วเรียนเชิญนะครับด้านในนี้เราจะไม่มี เก้าอี้นะครับ จะปูเสื่อไว้เพื่อ พิจารณานะครับ วางพวงมาลาที่ออกมาพวงมาลาพวงมาลาเพื่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ จะทำอย่างไร
หน่วยงานลำดับต่อไป สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนินค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเนิน ผู้วางพวงมาลา นางปราณีวะสูงเนิน พัฒนาการอำเภอสูงเนินค่ะ
โรงเรียนอนุบาลอัชราเตรียมความพร้อมครับ เรียนเชิญหน่วยงานต่อไปวางพวงมาลาครับ โรงเรียนอนุบาลอัชรา โรงเรียนอนุบาลอัชรา ผู้วางพวงมาลา นายอัครเดช อินทรสถาพร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอัชรา
ผู้ที่จะวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ท่านสุรสิทธิ์อินทกรอุดม นายอำเภอสูงเนินค่ะ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะได้นำประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ถวายบังคมเบื้องหน้าพระ
เนื่องในวัน คล้ายวัน วันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ในอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอสูงเนินที่ได้มาร่วมชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงสงนิกรได้ ร่วมพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระปัญญาปฏิบัติพระราช พระราชกรณียกิจ นานาประการเพื่อประโยชน์สุข แห่งปวงพระสงฆ์นิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิด ประโยชน์ อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำรงชีวิต โดยใช้ความรู้สติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ ประชาชนประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล กระจายกระจรไปทั่ว ทิศทิศทุสานิทิศ แสงแห่งดวงประทีปที่ส่อง อยู่ทั่วแผ่นดินนี้ เปรียบประดุจดังจิตอันบริสุทธิ์ของปวงสนิกร ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ปวงข้าพเจ้า จักน้อม แนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป
เปรียบเหมือนดวงใจของทุกคนที่ส่งน้อมรำลึกไปถึง พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของพวกเราชาวไทยค่ะ ท่านประธานจะได้นำเทียนลงมาส่งต่อให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการในแถวแรกและส่งต่อตามลำดับต่อไปนะคะ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านครบรอบปีที่สี่ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้ประคองเทียนในมือของท่านให้ลุกโชติช่วงสว่างไสว อยู่ในใจของพวกเราไปตราบนานเท่านานชั่วนิจนิรันดร์ ว่าในครั้งหนึ่ง เรามีพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีรัชกาลที่เก้า ได้ประกอบพระราชกรณียกิจมากมายนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีความสงบสุขของอาณาประชาราษฎร์จำนวนโครงการต่างๆ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการเป็นการแสดงออกถึงความรักความห่วงใยที่พระองค์มีต่อประสบกนิกรชาวไทย จะอยู่ใกล้อยู่ไกลบนเขาบนดอยหรือพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร